ตัวนี้เป็นกลไกจ่ายนะครับ กลไกจ่ายอาหารสัตว์ นะครับสำหรับอาหารแมว อาหารปลา อาหารหมาได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ที่ขนาดเม็ดน้อยกว่า ตัวรูช่องด้านข้างนะครับ ใช้ servo ในการทำงาน หนึ่ง ตัวนะครับ เป็น servo หนึ่งแปดศูนย์ งานโครงสร้างเป็นงาน ทรี ดี Print นะครับ ออกแบบเองทางเพจออกแบบเองนะครับ ก็อะไหล่ทุกชิ้นจะสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ มี สาม ชิ้นนะครับที่เป็นโครง ทรี ดี Print ตัว body ใบพัด แล้วก็ตัวยึด servo นะครับ servo ทิ่มเข้าไปล็อกด้วยแกนเหล็กนะครับ มีน็อตแกนเหล็ก เอ็ม หก นะครับอ่ะตัวนี้สำหรับไปทำเป็น ตัวจ่ายอาหารสัตว์ได้เลยนะครับ ก็ control servo ต้องโค้ดเป็นนะครับ บังคับให้ servo หมุน ไปกลับระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ควบคุมจำนวนครั้งเอา ยิ่งจำนวนครั้งมาก การจ่ายอาหารก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัว hopper ทำเป็นตัว hopper นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ hopper อยู่ด้านบน คือที่บรรจุอาหารนั่นเองนะครับ อาหารจะอยู่ด้านบนนะครับ ผ่านด้านล่างอ่ะอย่างเงี้ยคือปิดนะครับอาอาหารมันจะร่วงลงข้างล่างไม่ได้ไม่ได้นะครับ ช่องที่อาหารหล่นจะอยู่ด้านล่างนะครับ จะสลับกันก็ได้นะครับ แล้วแต่เอาไป ดัดแปลง แต่ผม ทำรูน็อตไว้ให้ตัวนี้เพื่อที่จะยึดเป็นตัว hopper hopper ด้านบนนะครับ ส่วนจ่ายอาหารด้านล่างก็ทำเป็นกล่องรอรับได้เลยนะครับ อันนี้ hopper ที่ผมทำเสร็จนะครับเดี๋ยวจะ ลอง test ให้ดูนะครับก็จะปักไปแบบแบบนี้ปุ๊บอ่ะแล้วก็ยึดน็อตด้านข้างสองรูนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นอะคริลิกใสอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ผมเอาไปทำตู้นะครับ แต่อันนี้เอามาถ่ายให้ดูเผื่อมีคนสนใจนะครับ อาหารก็จะอยู่ในกล่องด้านบนนะครับ เมื่อ servo ทำงานมันก็จะปาดอาหาร หล่นลงมาด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว hopper เดี๋ยวลอง test การทำงาน อันนี้เป็นตัว test servo เฉยๆนะครับ บิดหมุน volume ไปกลับแค่นั้น ปึ๊บอ่าผมเสียบเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะค่อยๆหมุนตัว volume นะครับ อ่าสังเกตดูใบพัดมันจะหมุนแบบนี้นะครับ อาหารที่ อยู่ใน hopper ด้านบนนะครับ ก็จะถูกปาดนะครับ ตามใบพัดเลยอ่าอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะปาดลงด้านล่างไปนะครับ อาหารก็จะตกลงด้านล่างนะครับ control โดยการปาดซ้ายขวานะครับปึ๊บปึ๊บอ่าเวลาทำงานเวลาโค้ดผมก็จะโค้ดแบบนี้นะครับ ให้มันหมุนไป อ่า ศูนย์องศาแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นการจ่ายนะครับ หมุนกี่ครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ไป adapt ทำงานเอานะครับ อ่าอันนี้คือการจ่ายนะครับ แต่ถ้าไม่จ่ายก็ปิด control ให้มันปิด นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็ต้องโค้ด servo เป็นนะครับ จะคล้ายๆกับตัวของกลไกจ่ายปากกานั่นเอง แต่อันนี้เป็นกลไกจ่ายอาหารสัตว์นะครับสำหรับนำไปทำเป็นเครื่องขายอาหารเครื่องขายอาหารสัตว์หยอดเหรียญได้นะครับ แล้วก็เครื่องให้อาหารอัตโนมัติก็ได้นะครับ หรือแลกขวดเป็นอาหารสัตว์ ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับทำได้หลายอย่างนะครับ แล้วแต่จินตนาการเอาไปอะแดปเตอร์เอานะครับ อันนี้ขายนะครับ แค่ตัวกลไกอย่างเดียวนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ สั่งว่าเป็นตัวกลไกจ่ายอาหารสัตว์นะครับ ก็ได้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็พร้อมชุดนี้นะครับ ชุดนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้เอาไปต่อบอร์ด Arduino แล้วก็ทำโค้ดทำอะไรเองนะครับ ที่ผมขายก็จะมีแค่ชุดกลไกตัวนี้นะครับ หรือจะสั่งเป็นกลไกตัวอื่นๆอีกก็ได้นะครับ ลองทักมาคุยเพจดูนะครับ โอเค สนใจทักติดต่อทักเพจมาได้นะครับตัวนี้